สวัสดีค่ะ เป็นแบตเตอรี่ของ Infinix Hot สิบสอง Play นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ Infinix Hot สิบสอง Play เนี่ย มันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลยนะคะ ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันโป่งออกมานะคะ แล้วทีนี้เนี่ยมันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ นี่นะคะ นี่นะคะฝาหลังตัวเนี้ยมันอ้าออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บมันก็จะดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ และทีนี้เนี่ยแบตเตอรี่บวมมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าแบตบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ทางร้านใส่เข้าไปนะคะ สังเกตว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ทางร้านใส่เข้าไปเนี่ยนะคะ มันจะไม่มีรอยขรุขระนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นแบตตัวเก่านะคะ เซลล์มันเสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะบวมๆแบบนี้นะคะ มีรอยขรุขระนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ แล้วจิ้มไปเนี่ย มันจะบุบนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นแบตตัวใหม่นะคะ มันจะเรียบไปกับตัวเครื่องเลยนะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้ ติดฝาหลังได้ ใส่ฝาหลังได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เดี๋ยวใส่ฝาหลังให้ดูนะคะ นี่นะคะ พอใส่ฝาหลังไปมันก็จะเรียบไปเลยนะคะ มันจะไม่บวม มันจะไม่ดันฝาหลังออกมาแล้วนะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ เวลาชาร์จเนี่ยก็จะขึ้นชาร์จด่วนเหมือนเดิมนะคะ แต่จะลองชาร์จให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ อันนี้ขึ้นชาร์จนะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Infinix Hot สิบสอง Play นะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ